เอาแซวสะแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้พามาดูคนลงแหอีกแล้วครับประมาณ23 24แพครับ คนละ150 บาทนะครับ ราคาบ่ออยู่ที่ 4,500นะครับ น้ำลึก ป๋าน้ำลึกไหมป๋า
น้ำ4 เมตร
น้ำ4 เมตร
น้ำ4 เมตร
พี่น้องน้ำ4 เมตรเอานี่ครับป๋าเบิ้มบอกน้ำ4 เมตร บอกมีปลาใหญ่ครับ น้ำนิ่งๆอยู่ครับ มันอาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้ นี่ครับบ่ออยู่กลางทุ่งเลยครับ กลางทุ่งไม่มีบ้านใกล้เลยครับ
โอ้กุญแจรถอยู่บนนั้นอยู่ตรงนั้นไม่น่าหาย อันนี้ดูกุญแจรถเห็นไหม
เอา เดี๋ยวลองเช็คความพร้อมนิดนึงครับรออยู่คนหนึ่ง วันนี้มีเซียนน้อยมาด้วยครับนู่น สงสัยเก็บค่าบัตร10 บาท <laughs> หรือว่านั่งตรงนู้นแหเขากี่ซองนี่ นั่งครับนั่งเกือบหายไปในป่าหญ้าแล้วนะ <laughs> ตัวน้อย <laughs> หญ้าคาคลุม
ไซส์เป็นโลเลย
เอาสักครู่สักครู่ครับไม่พอค่าบ่อครับผม เอาเก็บเพิ่มครับเก็บเพิ่มคนละ40 บาทอีกเป็น190ครับ เป็น190 บาท
เอา จ่ายเงินเพิ่ม40 บาท
ปลาบอลนะครับ
มุนนะ
เปิดไปแล้วครับไปแล้วครับจวดจวดอ้าว190 บาท อ้าว นี่ครับคนสุดท้ายครับรอให้ปลามันมาตรงนี้แหละ <laughs> ปลา
ติ๊กติ๊ก
จวดโอ้โห แตก3 ตำบล แหแรกลงไปแล้วครับแหแรกลงไปแล้ว แช่ไว้ก่อนครับมันลึกครับ4 เมตร อ๋อของใครครับของใครพายจวดๆแล้วบื้อ
ผมไว้ตื้อหน่อยไปเจ้า
ไหนตรงไหนอีอูอีอูไหม ปุ๊บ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  3-4 เมตรนะครับโอ้โห
มองบน
ป๋า
สเลยจบ
โอ้โห
เตาตุบัต
ตู้ตกบัต
ไปแล้ว
ไปแล้ว
พิษฉับกอ พิษเลิน
ไปแล้วมันไปแล้ว
คลอยคลอง อาลอง
ปลาอะไรปลา
ไม่อยู่เว้ย
จระเม็ดบ่
จระเม็ดหน่วยคำสไลด์หน่อยบ้านหน่อย
โอ้มันดึงมันลากไปเลยทีเดียวแล้วว่าเราว่าจะกดมันให้มันอยู่
พิษคลอยคลองพิษ
เอาไปแล้วครับ
เอาพิษมาเลยพิษคลอยคลองเลิน
อุตส่าห์ว่าปลาเหนียวแล้วนะ ไม่เหนียวเท่าไหร่ครับไปแล้ว
อีประเด็นเนียวบ้านพอ
โอ้โหมันไปย้อนไหนนี่แหละ นี่ ไปเปิดแหนี่แหละ โอ้โอ้โอ้ตัวเล็กตัวเล็กได้อะไรหนูก่อนเขาหนู โอ้พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย นี่ รู้มือไหม ได้ก่อนเขาเลย <laughs> โอ้ <laughs> โอ้เสียนแหบอกอายเด็กเขาว่า <laughs>
น่าจะมีหลังนับมุ้ย
ตัวเล็กแค่บาท10 บาทวะ จวด
อะไร
ตัวเล็ก
ไม่ใช่
ปุ้มอิจฉาเด็กเลยอ่ะ
ได้ไปตัวหนึ่งแล้วทีนี้
ขา
โอ้โหมันเลยครับได้ตัวหนึ่งแล้ว ปืด จวด เจอแล้วตัวหนึ่งนู่น ไปแล้วครับ
นั่นไอ้ที่โดนเบ็ดแล้วหลุดอ่ะ
ตัวหนึ่งแล้วครับมาตัวหนึ่ง
ขนาดนั้นแหละ ไอ้ที่ผมทำเป็นโยนเบ็ดไปดูน่ะ
ไอ้ปุ้มมันไปบีบคอเลยปุ้ม
เฮ้ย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 ได้อีกตัวแล้วเอา อุ้ยไหน
โบดมาดู
หลุดบ่ เอาหลุดแล้วอุ้ย ได้ตัวที่สองถือไปหาพ่อหลุดเฉยครับ <laughs> ยังไม่ถึงพ่อเลย ตกใจครับเขาโหเยอะไปหน่อย
แต่เยี่ยมเยอะตามมึงโดนแล้วแต่ว่าคุณตุย
ตกใจเขาโหเยอะไปหน่อยเลยตื่น เอาหลุดตรงนั้นใช่ไหมหลุดตรงนั้นใช่ไหมจะแก้มือแล้วครับจะแก้มือแล้วครับ อ้าวเฮ้ย ดูครับขมักเขม้นมากครับ
กวาดตามไม่ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ 23
ปึ๊ บเอาแล้วเอาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
ไม่รู้เมื่อเช้ารถหนูยางแตก
นี่อะไรวานแบบนี้แหละหมาน เฮ้ยเอาไม่ต้องเอา รอบนี้โดนนะครับเฮ้ยมันไปได้ยังไง ปลาอะไรมันได้ปลาอะไรไปน่ะ โน่ เฮ้ยไอ้ตัวเล็กระวังหลุดเด้อระวังหลุดอีก
ปลานิล
ปลานิลครับเอ้ย นี่อายเด็กไม้ที่นี่ งานเหแตกดีด้วยตัวเล็ก ได้3หลุด1ครับ นี่ตาได้มาแล้ว1ครับมาปลา อ้าวโอ้ ปลาอะไรครับนู่น ลูกปลาบึก ลูกปลาบึก จวดเอาอีกแล้วตัวเล็กนี่ มานกว่าเขาครับ โอ้ปลาอะไรบึ๊บบึ๊บบึ๊บอยู่นี่ ปูนเต็มเลย
นะ
นี่ปูน
ตื่นจะบานเช้านะ
ไปเต็มแหเลย
เปลี่ยนแหไหม
ปูนไหมบึ๊บบึ๊บ
รูปเพาะ
อยู่ไว้ไหมพี่น้องอยู่ไว้ไหม
รูปเพาะรูปรถไตร
นี่
มุดมันมุด
ปลามุดโคลน
ถ้าอยู่มันเอาแล้ว เป็นปลาช่อน
ไม่เข้าครับมุดโคลน ปลาช่อนนะครับตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาช่อนเริ่มเข้ามาแล้วก็ปลาช่อนนาเยอะอยู่ครับ แต่น้ำมันลึกค่อยๆเก็บมาแล้ว
ลอง
ปลานิลครับโอ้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 
ลองไอ้พอชุบปองอะไร
จะได้2ตัวแล้วครับ มาแล้ว1ตัวนี่ แต่ไกล <laughs> ปลานิลครับปลานิล มาแล้วครับค่อยๆมาแล้วปลาดุก โอ้ตัวอ้วนๆครับปลาดุกปลานิล เนี่ยนะกรอมติด มีตัวใหญ่อยู่ข้างล่างหรือเปล่าไอ้ยา ค่อยๆมาแล้วครับ เอาละครับเอาแล้วแกได้แต่วัตถุโบราณครับนะมีเก้าอี้มี
แม่พี่น้องเต่าตายแล้ว
นะครับมีเศษ อะไรหินเตาสมัยยุคดึกดำบรรพ์อะไร
เตะบ้านตะหมด
เดี๋ยวได้ไม้ย่างปลา รอบนี้จะเอาอะไร ยังขาดอะไรโบก เตาได้แล้วเก้าอี้ได้แล้วไม้ปิ้ง ไม้ย่าง
มาอยู่ไหมเนาะ
เอามาดูครับแกจะเอาอะไรขึ้นมาอีกบืดบืดบืด ยังไม่เข้า เนี่ยโอเคบอกดึงไม่อยู่ครับไม่เข้า ตาเล่นที่ไม้ตายแล้วนี่เซ็ตเลยตรงนี้แหละ
นี่เริ่มเจียบห้อยกันนี่หรอ ส่วนมาไตร
นินปลานินปลานิน
ไล่เมียนเก้าอี้ เมียนเตา
จอหอยหนุไตรไปโน่นเลยจอยชิบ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 
ได้เพิ่มไหมจะได้เพิ่มไหม ตัวเดียวครับ
ลิกสนาย
เดินมาฝั่งนี้หน่อยครับ หาดูตัวเล็กเขาหวานแหหมานก็หมานที่สุดแล้วตอนนี้ ไหนตรงไหนเนาะ เจอเขาแล้วครับเจอเขาแล้ว เจอเขาแล้ว
น่าจะเป็นปลาสวายเนี่ย
มองแล้วครับ เอ้ยแน่นอนแน่นอน วานแตกน่าจะได้ปลาตัวเล็ก ตัวเล็กครับไอ้ยา ได้กี่ตัวแล้ว สองตัว ไปสามหลุดหนึ่ง ตัวที่หลุดปลาอะไร ที่หลุดอะปลาช่อนเหรอ ปลานิ่น ที่หลุด ปลานิลครับปลาดุกกระโดดปลาช่อนหนึ่งปลานิลสองตัว เข้าไหมเข้าไหม ยังไม่เข้า หน้าไตร บอยบานโกนเนาะโกนไอ้หนู
โก้ไหน
อ๋อ โอ้ <laughs> โอ้ถ้าไม่ได้ลูกนี่แย่นะ <laughs> เออ
ไม่ทานเลย
นี่ถ้าไม่ได้ลูกชายนี่แย่เนี่ยตัวเล็กลูกชายแก <laughs> อะไร เสียดายหลุด
เทียนไปดูค่อยไปเปิดเฟซดูเลยนะ ถ่ายอยู่กี่ไต้เนอะ
ถ่ายเฮ้ยถ่ายเฮ้ยเอ้า
ไปกี่บอกดู เอาไหนมาเลย
เออ ผมบอกว่าทำไมได้ลูกนี่แย่ <laughs> ลูกได้
ตายทำไมได้ลูกตาย
ลูกได้2 แต้ม
พ่อมันไม่ได้อะไรเลย ถูกแต่ใบสะเดา
โอ้โห แกได้มาแล้วครับเต็มแหเลย สวะมาก <laughs> หมานมากครับผม ในวานเอารังวันก่อน
สัวเราตามนี่
เอารังออกแล้วเดี๋ยวได้เจอปลาดูนี่แหละ
ใช่
โอ้บอลอยู่นู่นแล้วครับโน่โน่โน่ นี่รู้มือไม้รู้มือไม้ เห็นเหนียวต้องเจออย่างนี้ เดี๋ยวปลาเริ่มแตกแล้วครับโดนอย่างนี้เยอะๆน้ำลึกพี่น้องน้ำลึก
ได้นะ
เอามาลุ้นครับมาลุ้นหน่อยนี่ ครอบแล้ว ครอบผักโป่ง น่าจะมีลุ้นครับครอบอย่างนี้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้ยตัวเล็กหวานอีกแล้วครับ หวานไม่รู้จักเหนื่อยแชมป์นั่นน่ะได้เยอะกว่าเขา พ่อเขาบอกโอ้ยทำไมได้ลูกชายนี่แย่เลย
แย่เลย
<laughs> พ่อยังไม่ได้สักตัวลูกได้
จะทนทุนกับยอดลูกชายนี่ใช่ไหม
มาได้ย้อนลูกชายโอ้แล้วพออะไรต้มวะ
เนี่ยเกือบเลยยอด
หนึ่งไหมนะหนึ่งไหม <laughs>
เมาเจริญ
โอ้จะได้ปลาอะไรขาวๆเนาะ ปลาอะไรหรอกมองไม่เห็นครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตะเพียนมั้ง เพียนหรือนิล สักตัวไหมสักตัวไหมสักตัวไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ปลาไม่อยู่สักตัวเลย <laughs> นี่ครับ เด็กน้อยยังเป็นแชมป์อยู่เด็กน้อยได้สองตัว ดูทรงเขา จวดนี่ เลยจวด ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ไปถึงพื้นน่าจะประมาณสัก กระด้งน้อยๆมั้ง <laughs> 4 เมตรนี่ไม่ธรรมดานะครับน้ำ4 เมตรนี่ สบายใจแล้วครับ
สบายใจแล้วครับ
<laughs> ได้แชมป์
ที่หนึ่งในโบครับ
ได้ปลาใหญ่เจอเปลี่ยนมือเลยนู่น เปลี่ยนมือเลย
ต้องโง่ที่สอง
อันนี้ก็ได้ตัว รองตัวรอง ทำเพเด็กเลย ทำเพเด็กให้มั้ย
ใจเมกินนับ
<laughs> โอเคแต่โอ้ทำบ้านโกนได้จรว ถ้าไม่ได้ลูกนี่ยับพุทธา
แม็กไม่โชว์สักตัวเลยแม็ก ตรงหน่อย ดัลแม็กเลย
โอ้ <laughs> พอแต่อยู่ใกล้กันเลย เอา ไม้เด็ดไม้เด็ดพี่น้องรอไม้เด็ดนานแล้ว
โดนใส่ล้อกี่อันตรงนี้ นี่บอกอันเดียวเนี่ยตัวนี้บอก
เอา เจอของใหญ่แล้วครับไม้เด็ด เอาไม้เด็ดมุมเด็ดนี่
1 2 3
เต็มแห
มันตะกันตระยัง
โอ้กระชากแหจนอ่ะ <laughs> โอ้ ต้องหาคนช่วยอ่ะ โอ้ เอโอเอโอ มาเต็มเพลาครับ
ชุบชู
<laughs> ชบเชอ พี่น้องสองคำครับภาษาเขมรวันนี้ขอเสนอคำว่าชบกับเชอ ชบคือหยุดเชอคือไม้ แปลมาคือเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนติดไม้อยู่อะไรประมาณนี้ชบเชอ <laughs> เชอจริงๆ <laughs> โอ้เชอจริงๆพี่น้องอันนี้โอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาได้เห็นโอ้
โน่นลอง อย่ามันดิ้งโดเป็นดิ อ๋อเนี่ยนี่
อ๋อ นี่
ตื่นตัวลูก
นี่ครับ
ผมรุมนะ
เลิกตามมั่วเลิกตามมั่วเลิก เอาจับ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 ตัวนั้น
พี่น้อง แดงเป็ดเลย
นี่ประมาณจะไปเนี่ยแต่ใบบูนสนาม
แดงเป็ดเลยโอ้เนาะ
เจ๊โอ้เจ๊
โอ้ พี่น้อง ดูครับ แดงเป็ด อ้าวอ้าวหาทีมงานช่วยปลด
ของจริงครับ เปียกไต
บังเกอร์ ตัวเล็กขึ้นแล้วครับ ได้แชมป์สนามนี้ครับ <laughs> มาตั้งแต่คนแรกเลยดิ เออ
เอาเวียมัน
เออถ้านี่พ่อ
จะมือจะตะดอลกินว่าเมื่ออาบบังไตรเลย
ถ้าไม่ได้ลูกนะพ่อโอ้ยถ้าไม่ได้ลูกไม่ได้อะไรต้มนะนี่
พ่ออดตายแล้ว
น้ำลึกพี่น้องปลายังขึ้นอยู่เอามันไม่ได้ ปลาดุกไซส์สวยอยู่อ้วน
บุญเม็ดวะนี่
ประมาณ4 เมตรอะน้ำ
มือตะบองตัวสนังจบตัวบุก
เอาพี่น้องทยอยกลับกันแล้วครับ กลับไปครึ่งหนึ่งโอ้นี่ขึ้นทางนี้ นะครับ ก็น้ำลึกเอายากพี่น้อง น้องครับ คนอยู่สู้ก็มีครับหวานเรื่อยๆหวานหมักเอาปลาดุกใสสวยอยู่ครับ เอาพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้นะครับ สนุกสนาน นะครับแซวแซวแซวสะกัน
เงือบไอ้เงือบ